สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ PETE Studio นะครับ ผมว่าแล้วว่ามันต้องเป็นเฟซปลอมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าสวัสดีครับเขาอันนี้ผมแกล้งถามไปนะครับ บอกว่าอายุเท่าไหร่ เอ้ย ผมถามไปใช่ไหมสวัสดี เขาถามว่าใคร อายุเท่าไหร่ ผมบอกว่า30อันนี้ผมแกล้งถามนะครับ แล้วก็ น้องผมบอกมา เขาบอกว่ามีอะไรหรือเปล่า นี่ใช่เฟซปลอมใช่ไหมครับ อันนี้ผมเอา IG มานะครับ จริงๆมันไม่ใช่ของเขานะครับ ผมไม่ได้ประจานนะครับ ก็ผมจะเบลอหน้าไว้นะครับ เขาบอกว่าไม่คนไหน ที่บอกบอสนะเขาบอกไปแบบนี้ครับ ผมก็ไม่รู้เขาพูดอะไรผมก็เลยบอกว่าคนนี้คือคุณ เขาก็บอกว่ามีอะไรอีกไหม ผมบอกว่าถามแค่นี้แหละละครับเขาก็กดไลค์ให้เขาก็บอกว่าบาย ผมก็ถามไปว่าทำไมแอดแต่เด็ก เขาก็บอกว่างง เขาบอกไม่เข้าใจบาย ผมก็เลยถามไปอีกทีทำไมคุณแอดแต่เด็กครับ เขาก็บอกว่าเด็กแอดมามีอะไรอีกไหม ผมก็บอกว่า ผมว่าไม่ใช่ น้องผมบอก ก็แล้วแต่คนไหน เขาบอกไปแบบนี้ครับ คนไหนเขาก็บอกอีกว่า ก็มีบางคนแอดไป แล้วเขาก็บอกมีอะไรอีกไหม ผมก็เลยไอ้นี่ภาพไปนะครับ อันนี้เป็นภาพผมนะครับ ทุกคนก็ช่วยเตือนกันด้วยนะครับ เฟซปลอมก็อย่าไปไอ้นี่นะครับ เขาก็บอกว่าอ๋อ ผมก็เลยบอกว่าคนนี้น้องผม อันนี้ผมแกล้งถามไปนะครับ เขาบอกว่าจ้ะงั้นไม่กลัวละบาย เขาก็เลยบล็อกผมไปเลยครับ
ผมก็เจอเฟซจริงนะครับ แล้วทุกคนอย่าไปดราม่านะครับ คือผมอ่ะเคยคุยกับเขาไงเขาบอกว่าอายุ24ผมก็ตอบอายุของผมไปอะไรพวกน่ะแบบเนี้ยแล้วก็อย่าไปแอดมั่วนะครับ เฟซปลอมเยอะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เรื่องนี้อย่าไปดราม่านะครับ ขอบคุณครับ